เนี่ยมาเป็นพิธีกรคู่กับพี่ท็อปแล้วก็ได้แบบคุยกันแก๊ปเปอร์บอกว่าโอเคคืออ่ะเราก็รู้ว่าเขาแบบว่าแบบกับอ๋อมแอมเนี่ยเขาจริงจังนะ
ครับ อ่าครับ
อ่ะพี่ท็อปรู้เลยว่าแก๊ปเปอร์กับอ๋อมแอมเนี่ยแก๊ปเปอร์เนี่ยจริงจังกับอ๋อมแอมมาก
ใช่
จริงจังมากคือไม่ได้เล่นๆนะ
เอาจริงอ่ะ
เอาจริงนะจริงๆรักจริง
เอาจริงอ่ะเอาจริง หวังแต่ง
จีบจริงแบบไม่ได้เอาแค่เล่นๆ
นะครับ
แบบอย่างนี้เพียงแต่ว่าพอมันเป็นแบบเนี้ยเราก็แบบเฮ้ยเราอยากทำงานเนี้ยให้กับน้อง
ครับ
คือน้องก็บอกว่าคืออยากจะแบบปีเนี้ยอยากมั่นไว้ก่อนได้ไหม
ครับอืม
ก็ไปปรึกษาพี่สิงห์
พี่สิงห์
บอกว่าทำยังไงดีแต่ว่าเฮ้ยมึงจะมามั่นอะไรแล้วมันยังไงก็เลยปรึกษาพี่ท็อปกับพี่อาร์ม
ครับ
บอกว่าเนี่ยแล้วก็บอกเฮ้ยอย่างนั้นเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวพี่จัดแบบเอางานมั่นจริงๆของน้องเนี่ยมาอยู่ใน อีเวนต์ของพี่เลย
ครับ
ไหนๆก็มันก็ต้องมีเวทีแสงสีเสียงมีนู่นมีนั่นมีโต๊ะจีนมีอะไรอยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มากันซะแบบงานเดียวจะได้ประหยัด save
งานเดียวจบเออได้ประหยัด save ไปเลยอ่า
น้องจะได้ไม่ต้องไปจัดเองข้างนอกเดี๋ยวนั้นก็เพื่อน
ใช่
พี่สงพี่สิงห์อะไรก็มา
อ่า
ก็เอาซะทีเดียวให้มันจบมันก็จะได้
ครับ
save แล้วก็อ่ะมั่นกันซะ
แล้วก็มีสักขีพยานด้วยพี่ท็อป
เออ
เออมีพี่ FC เข้ามาด้วยไงฮะก็เลยเออเป็นแบบเป็นทางการนิดนึง
ก็คืออันนี้จะเป็นพูดเลยว่าจะเป็น งานสู่ขอ
ครับ
งานมั่นอย่างจริงจังนะฮะ
จริงจังครับ
จะมี การแห่การกั้นประตูเงินประตูทอง
ครับ อ๋อเดี๋ยวพี่ท็อปแป๊บนึงนะ